กลับมาพบกับแอน Inspiration อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาแจกสูตรเหมือนเดิม วันนี้เราจะชงนมชมพูเย็นนะคะสำหรับแก้ว 22 ออนซ์นะคะ เทนมลงไป 120 ml ค่ะ หลังจากนั้นก็เทน้ำแดงเฮลูบอยสำหรับหวานน้อย 30 ml นะคะแล้วก็ถือว่าเพียงพอแล้วสำหรับที่จะให้เด็กดื่มนะคะ เปลี่ยนจากนมจืดมาเป็นนมกลิ่นสละ นะคะแทนนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะที่ร้านก็จะใช้ครีมเมอร์เพราะว่าเติมน้ำแข็งลงไปด้วยนะคะ เพื่อให้รู้สึกว่ามีความมันเล็กน้อยนะคะ เราอาจจะไม่ใช้ครีมเมอร์หรืออาจจะใช้นมจืดคาร์เนชั่นลงเพิ่มไป 40 ml นะคะ ได้เหมือนกันนะคะ รสชาติก็จะออกนมกลิ่นสละ แล้วก็จะมีความมันนิดหน่อยนะคะ ก็ถือว่าโอเค แล้วน่าทานไหมคะ ค่ะเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ แถมที่สำคัญก็คือประหยัดด้วยค่ะนี่ไงสวยงามนะคะ เพิ่มมูลค่าโดยการใช้ปอกแก้ว ค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ